ช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์ต่างประเทศกับพี่วีวรินทร์สัจเดลกันค่ะ พี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องโกน้องพิมพ์และผู้ชมยามเช้าริมเจ้าพระยาครับเราไปกันที่ทรัมป์กันก่อนเลยนะครับที่ถึงแม้จะเข้มกับประเทศนู้นประเทศนี้ขู่ไทยว่าจะไม่เจรจาภาษีต่อสุดท้ายก็ยอมนะครับให้เราเป็นตัวของตัวเองแต่ล่าสุดในประเทศเขาเองนั้นก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ พอผู้บริโภคกังวลว่าราคาค่าครองชีพจะพุ่งเนี่ยทรัมป์ก็ต้องตัดสินใจยกเลิกภาษีนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารกว่า200รายการเลยนะครับ โดยโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้มีการยกเลิกการเก็บภาษีนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารกว่า200รายการรวมถึงสินค้าหลักอย่างกาแฟเนื้อวัวกล้วยและน้ำส้มเพื่อรับมือกับความวิตกกังวลที่เพิ่มขึ้นของผู้บริโภคชาวอเมริกันเกี่ยวกับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่มันสูงขึ้นจาก tariff ของเขานี่แหละนะครับ การยกเว้นภาษีใหม่นี้ซึ่งมีผลย้อนหลังณเที่ยงคืนวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายนถือเป็นการกลับลำนโยบายอย่างชัดเจนสำหรับทรัมป์ ซึ่งยืนยันมาตลอดว่าภาษีนำเข้าที่เขากำหนดขึ้นเมื่อต้นปีนี้นั้นไม่ได้เป็นต้นเหตุของภาวะเงินเฟ้อ และพอถูกถามเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการนี้นะครับ เขาก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าภาษีของเขา อาจจะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นในบางกรณีแต่เขายืนยันว่าโดยรวมแล้วเนี่ยสหรัฐแทบจะไม่มีเงินเฟ้อเลยนะครับก็ต้องแก้ตัวน้ำขุ่นๆไปแบบนี้แหละนะครับ เดโมแครตนั้นเพิ่งได้รับชัยชนะหลายครั้งในการเลือกตั้งระดับรัฐและท้องถิ่นในเวอร์จิเนีย นิวเจอร์ซีย์และนครนิวยอร์ก โดยความกังวลที่เพิ่มขึ้นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเกี่ยวกับความสามารถในการซื้อรวมถึงราคาอาหารที่สูงนั้นถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าปีหน้าจะมีเลือกตั้งกลางเทอม ถ้าเกิดว่าทรัมป์ยังดึงดันแล้วประชาชนเดือดร้อนนั้นจะส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมของ Republican และทรัมป์ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังบอกด้วยว่าจะเดินหน้าจ่ายเงิน 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ ให้กับชาวอเมริกันที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางโดยจะใช้รายได้จากภาษีศุลกากรในปีหน้ามาเป็นเงินทุน เขาบอกว่า tariff ของเขานี่แหละทำให้เราสามารถจ่ายเงินปันผลได้หากเราต้องการทำเช่นนั้นและตอนนี้เนี่ยเราจะจ่ายเงินปันผลและเราก็จะลดหนี้ด้วยนะครับนี่คือการกลับลำของทรัมป์สุดท้ายแล้วก็ต้องเอาผู้บริโภคของประเทศตัวเองมาก่อนนะครับ เราไปกันที่จีนครับอย่าว่าแต่วงการผ้าเหลืองไทยตอนนี้วงการผ้าเหลืองจีนก็กำลังเป็นประเด็นร้อนนะครับทางการจีนจับกุมตัวอดีตเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินแล้วนะครับในข้อหายักยอกทรัพย์ และรับสินบนไม่กี่เดือนครับหลังจากที่เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งจากข้อกล่าวหาทางการเงินครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจในมณฑลเหอหนานตอนกลางของประเทศจีนดำเนินการจับกุมตัวนายหยงซิ่น อดีตเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินในข้อหายักยอกทรัพย์ ใช้งบประมาณอย่างไม่เหมาะสมและรับสินบนในฐานะลูกจ้างที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ซื่อหยงซิ่นนั้นถูกปลดจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินเมื่อเดือนกรกฎาคมเนื่องจากมีพฤติกรรมที่เลวร้ายนะครับ ยักยอกเงินทุนโครงการและทรัพย์สินของวัด ทำให้ถูกสอบสวนจนนำมาสู่การถอดสมณศักดิ์ครับ อายุ 60 ปีแล้วนะครับรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินในปี 2542 และตลอดหลายสิบปีหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้มีการขยายการศึกษาและความรู้ทางวัฒนธรรมของวัดเส้าหลินไปถึงต่างประเทศ มีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นพระ CEO ครับเป็น CEO Monk เนื่องจากการก่อตั้งบริษัทหลายสิบแห่งในต่างประเทศแต่ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากการทำให้พระพุทธศาสนานั้นกลายเป็นธุรกิจเชิงพาณิชย์นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยถูกอดีตพระสงฆ์กล่าวหาว่ายักยอกเงินจากบริษัทที่วัดบริหารมีรถยนต์หรูหราหลายคันให้กำเนิดบุตรกับผู้หญิงหลายคนและเมื่อเดือนกรกฎาคมหน่วยงานด้านพุทธศาสนาสูงสุดของจีนก็ยังระบุได้ว่าพวกเขากำลังดำเนินการยกเลิกใบรับรองการอุปสมบทของนายซื่อหลังจากที่มีข้อกล่าวหาใหม่ๆถูกเปิดเผยออกมานะครับ พฤติกรรมของนายซื่อหยงซิ่นนั้นมีลักษณะที่เลวร้ายอย่างยิ่งทำลายชื่อเสียงของ พุทธศาสนาทำลายภาพลักษณ์ของพระสงฆ์นั่นคือสิ่งที่ทางสมาคมพุทธศาสนาแห่งประเทศจีนออกมาระบุในขณะนั้นนะครับอย่าว่าแต่ประเทศไทยนะครับจีนก็มีเหมือนกันนะครับอื้อฉาวงการผ้าเหลือง ไปกันที่รัสเซียกับยูเครนครับล่าสุดนั้นกองทัพรัสเซียออกมาเปิดเผยครับ ยึดหมู่บ้านยูเครนได้อีก2แห่งในแคว้นทางตอนใต้ทำให้พวกเขาขยับเข้าใกล้เมืองสำคัญยิ่งขึ้นขณะที่ฝ่ายยูเครนก็โจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ครับกองทัพรัสเซีย ยืนยันว่ายึดหมู่บ้านของยูเครนได้เพิ่มอีก2แห่งนับเป็นการรุกคืบครั้งล่าสุดของกองทัพรัสเซียในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ขณะที่กองทัพยูเครนกำลังพยายามตรึงกำลังเพื่อรักษาเมืองโปกรอฟส์เมืองยุทธศาสตร์ทางตะวันออกเอาไว้นะครับ ทหารยูเครนที่เหนื่อยล้าและมีกำลังพลน้อยกว่ากำลังดิ้นรนต่อสู้เพื่อต้านทานกองทัพรัสเซียซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าโดยการรุกเต็มรูปแบบของมอสโกนั้นกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวหรือ winter ปีที่ 4 แล้วนะครับ กลาโหมรัสเซียระบุว่าหมู่บ้านมาลาตอกมัชกากับหมู่บ้าน ริฟโนพิเลียในแคว้นซาโปริเซียทางตอนใต้ของยูเครนนั้นถูกกองทัพของพวกเขายึดได้แล้วนะครับซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าการเสียหมู่บ้านมาลาตอกมัชกาทำให้เมืองสำคัญอีกแห่งหนึ่งของยูเครนอย่างเมืองโอริคีฟตกอยู่ในความเสี่ยงขณะที่การเสียหมู่บ้านริฟโนพิเลีย ทำให้ตอนนี้กองทัพรัสเซียนั้นควบคุมพื้นที่ทางเหนือตะวันออกและใต้ของเมืองกุเลโพเลเอาไว้ได้แล้วนะครับ เราไปกันที่ ลาตินอเมริกากันหน่อยครับ หัวหน้าแก๊งยาเสพติดรายใหญ่ที่สุดในเอกวาดอร์นั้นถูกจับกุมที่สเปนครับ หนึ่งในหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่สุดในเอกวาดอร์ถูกจับกุมตัวได้แล้วที่สเปนหลังจากปลอมแปลงการเสียชีวิตของตัวเองและหลบซ่อนอยู่ในยุโรปครับ แดเนียลโนบัวซึ่งเป็นประธานาธิบดีของเอกวาดอร์เปิดเผยว่าวิลเมอร์ปีโปชาบาเรียหัวหน้าแก๊งลอสโลบอส หนึ่งในแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่สุดของประเทศนั้นถูกจับกุมที่สเปนครับ ครอบครัวของชบาเรียอ้างว่าเขาเสียชีวิตด้วยการหัวใจวายจากเชื้อโควิดไปตั้งแต่ปี 64 แต่โนบัวบอกว่าชบาเรียนั้นปลอมแปลงการเสียชีวิตของตนเองเปลี่ยนแปลงตัวตนและซ่อนตัวอยู่ในยุโรปขณะที่ยังคงควบคุมปฏิบัติการอาชญากรรมในเอกวาดอร์รวมถึงการขุดเหมืองผิดกฎหมายและสั่งฆาตกรรมนะครับ ปิดท้ายกันที่เหตุระเบิดที่อินเดียเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่อินเดียออกมายืนยันครับว่าเหตุระเบิดในนิวเดลีเมื่อสัปดาห์ก่อนเป็นเหตุระเบิดพลีชีพพวกเขาตอนนี้สามารถจับกุมตัวผู้สมรู้ร่วมคิดกับมือระเบิดได้แล้ว1รายนะครับ เหตุระเบิดรถยนต์รุนแรงในกรุงนิวเดลีเมื่อต้นสัปดาห์ก่อนซึ่งมีผู้เสียชีวิต 12 รายบาดเจ็บหลายสิบนั้นเป็นฝีมือของมือระเบิดพลีชีพพร้อมทั้งประกาศการจับกุมผู้สมรู้ร่วมคิดอีก1รายครับ สำนักงานสืบสวนแห่งชาติอินเดียซึ่งเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่อต้านการก่อการร้ายของแดนภารตะระบุว่ามือระเบิดกับผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมเป็นชาวแคว้นแคชเมียร์ทั้งคู่นะครับโดยตำรวจนั้นเพิ่งดำเนินการบุกตรวจค้นหลายๆจุด ในภูมิภาคดังกล่าวในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับน้องพิมพ์ครับ
เหตุการณ์น่ากลัวนะคะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้คือยามเช้าริมเจ้าพระยานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ